ประวัติท่านอาจารย์ทวีศักดิ์ คุรุจิตธรรม ท่านอาจารย์ทวีศักดิ์ คุรุจิตธรรม เป็นผู้สนใจ และศึกษาธรรมะด้วยตนเองตั้งแต่ครั้งเยาว์วัย ท่านศึกษาที่โรงเรียนวัดสุทธิวราราม และจบอาชีวศึกษา ที่โรงเรียนอัสสัมชัญพาณิชย์ หรือที่คนทั่วไปเรียกว่า เอ ซี ซี ก่อนจบการศึกษาที่ เอ ซี ซี ท่านได้รับการทาบทาม จากอธิการโรงเรียน ให้เป็นครูสอนหนังสือ ที่โรงเรียนแห่งนั้น เมื่อจบการศึกษาทันที ซึ่งต้องสอนเป็นภาษาอังกฤษทุกวิชา ด้วยรักความก้าวหน้า ท่านจึงไปสมัครสอบเข้าเรียนต่อที่คณะนิติศาสตร์ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในหลักสูตรภาคค่ำ เพราะตอนกลางวัน ท่านต้องทำงานเพื่อเลี้ยงดูพ่อแม่ในครอบครัว แต่ด้วยความมานะพยายาม ประกอบกับการอ่านหนังสือที่มีสมาธิ ท่านจึงสอบได้เกียรตินิยม จากคณะนิติศาสตร์ ทั้งๆที่ท่านก็มีภารกิจมากมาย ในขณะที่เรียน ด้วยการที่ท่านได้แต่งหนังสือสอนในหลายวิชาและหลายหลักสูตรให้กับสถาบันการศึกษา ท่านจึงได้รับเชิญให้เป็นอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิสอนหลักสูตรปริญญาโทและปริญญาตรี ที่คณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ ในอดีต ท่านได้ดำรงตำแหน่งงานต่างๆมากมาย เช่น เป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ ธนาคารนครธนจำกัด มหาชน เป็นผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายกฎหมาย และเลขานุการบริษัท Secretary to the Board of Directors บริษัท เอ็น เอส Electronics กรุงเทพ หนึ่งเก้าเก้าสาม จำกัด สำหรับงานในด้านศาสนา ท่านใส่ใจช่วยเหลือและศึกษาพระพุทธศาสนา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เช่น เป็นกรรมการและเลขานุการ ที่นครหลวงพุทธสมาคม เป็นอาจารย์บรรยายธรรมะ ที่มูลนิธิอนุตตรธรรม เป็นอาจารย์บรรยายธรรมะ ที่ชมรม เอ็น เอส รวมใจสมาธิ เป็นอาจารย์บรรยายธรรมะ ร่วมกับชมรมกัลยาณธรรม เป็นสมาชิกกลุ่มพุทธธรรม ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง เป็นผู้แปลหนังสือทางสายเอก ของดอกเตอร์สนองวรอุไร เป็นฉบับภาษาอังกฤษ และร่วมงานการกุศลต่างๆอีกมากมาย ปัจจุบัน ท่านใช้ชีวิตที่เรียบง่าย พักอยู่ณบ้านพักที่ซอยสุขุมวิท ยี่สิบหก โดยทุ่มเทชีวิตให้กับงานธรรมะ ในบั้นปลายของชีวิต เพื่อจำรงพระพุทธศาสนา ให้ยั่งยืนสืบต่อไป
กรอบ หลายท่านก็อาจจะสงสัยว่าเกี่ยวกับธรรมะหรือไม่ ก็ขอตอบว่าอันนี้เกี่ยวกับธรรมะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ความหมายของการคิดทะลุกรอบก็คือว่า ผมเป็นคนที่สนใจธรรมะที่ว่า เวลาเจอเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ หรือไปอ่านในหัวข้อธรรมะอะไรก็แล้วแต่ ชอบคิดให้มัน เลยออกไปจากกรอบของมัน ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้ได้มีความรู้ทางด้านธรรมะให้มากยิ่งขึ้น พวกเราลองเอาไปทำดูนะฮะว่าการคิดทะลุกรอบเนี่ยบางครั้งมันช่วยให้เรา เข้าใจอะไรดีๆทะลุนอกกรอบของมันได้ เอาแล้วในอย่างยกตัวอย่างก็ได้นะสักบางตัวอย่าง อย่างพวกเราเนี่ยก็คง ทราบเหตุการณ์เกี่ยวกับคลื่นสึนามิ ที่ฆ่าชีวิตมนุษย์ ถ้ารวมกับประเทศต่างๆที่ประสบภัยพร้อมๆกันก็เป็นจำนวนแสนนะฮะ เฉพาะประเทศไทยก็มีผู้ที่ต้องเสียชีวิตเพราะคลื่นสึนามิเนี่ยตั้งห้าพันคน ทีนี้ส่วนใหญ่คำถามที่มักจะถาม ก็เพราะว่าเอ๊ะคน ที่ตายพร้อมๆกันเหล่านี้เนี่ยเขาไปทำกรรมอันใดไว้หรือ ถึงจะต้องมาตายพร้อมๆกันณสถานที่แห่งนี้ บางคนเนี่ยนะผู้สื่อข่าวไปสัมภาษณ์กับครอบครัวของเขา ซึ่งทางครอบครัวก็ยืนยันมั่นบอกว่า ลูกที่เขาตายเนี่ย เป็นลูกที่กตัญญูกับพ่อแม่ เป็นเด็กที่ดีมาตลอด แล้วก็คิดอยากจะมาเที่ยวเมืองไทย แต่เราก็ต้องมานั่งประสบอุบัติเหตุเพราะคืองานนี้เนี่ยแล้วก็ตายในเมืองไทย เพราะฉะนั้นบุคคลเหล่านี้จะต้องทำพร้อมกันเป็นแสนแสนคน นะในเวลาเดียวกันหรือไม่ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าคิด ซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะ ตอบนะเป็นเสียงเดียวกันว่าอันนี้เกิดเพราะกฎแห่งกรรม เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านไม่เชื่อในเรื่องของกรรมใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็ลองพยายามคิดดูนะฮะให้มันทะลุกรอบไป นะ ว่าถ้าเกิดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เราโยนไปให้เป็นผลของกรรมทั้งหมดเลย คือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็บอกบอกว่าไอ้นี่แหละคือผลของกรรม ผลของกรรมนะ ก็ต่างคนต่างก็ มีความวิจารณ์กันไปต่างๆนานา อย่างยกตัวอย่างบางคนก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสึนามิเนี่ยก็เพราะผลแห่งกรรมของมนุษย์ ที่ไปทำร้ายธรรมชาติ เช่นไปขุดเจาะน้ำมันธรรมชาติไปขุดสินแร่ธรรมชาติของมาใช้ ขุดเจาะน้ำบาดาลเลยทำให้ใต้โลกเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลง เกิดการเคลื่อนที่ของแผ่นดิน แล้วเป็นแผ่นดินที่อยู่ใต้น้ำเพราะฉะนั้นเมื่อมีการเคลื่อนที่ ก็เลยเกิด ความรุนแรงเหตุผลที่แผ่นดินใต้น้ำเคลื่อนที่แล้วก็เกิดความรุนแรงก็เพราะว่า พอแผ่นดินใต้น้ำแยกเนี่ย เมื่อมีรอยแยกน้ำมันก็ไหลไปสู่รอยแยกนั้นเข้าสู่ใช้คำว่าใจกลางโลกนะตรงกลางโลก เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นว่า จากการที่น้ำไหลเข้าสู่ตรงแผ่นดินแยกใต้ทะเลตรงนั้น เลยทำให้น้ำตรงชายฝั่งเนี่ยหดหายไปอย่างแรง อย่างรวดเร็ว อยู่ๆก็หายไปเลยนะฮะ เสร็จแล้วก็จะมีคลื่นลูกยักษ์นะกลับมาแทนที่ เหตุผลที่คลื่นลูกยักษ์เกิดขึ้นมาได้เนี่ยก็เพราะว่าเมื่อน้ำเทลงไปตรงใจกลางโลกแล้วเนี่ย ใจกลางโลกเรามันมีก๊าซเหลวความร้อน นะฮะก็เหมือนกับคุณต้มน้ำนะครับถ้าเกิดน้ำเดือดมันก็จะดันตามนะฮะตามน้ำนะให้มันกระเพื่อม ก็จากความรู้ของแรงดันในน้ำนี้นักวิทยาศาสตร์ก็เลยคิดค้นเครื่องจักรในน้ำจนกระทั่งเอาไปทำเป็นรถไฟเครื่องจักรในน้ำนะผลักดันให้เครื่องกลเนี่ยทำงานได้ เพราะฉะนั้นเมื่อน้ำนะไปเจอความร้อนแรงอย่างนั้นมันก็เกิดไฟ ไฟมันเกิดแรงดันแต่แรงดันนั้นก็เป็นลูกคลื่นนะ เป็นลูกคลื่นมหาศาลเพราะว่าท้องทะเล นั้นมันใหญ่โตมหาศาล ทีนี้ที่คลื่นเนี่ยถ้ามันอยู่กลางทะเล มันก็มี อะไร มีความรุนแรงน้อยขณะที่มันเข้าใกล้ชายฝั่งมันมีความรุนแรงมากก็เพราะว่าตอนที่อยู่กลางทะเลนั้นมีความลึกของอะไร ของน้ำมันช่วยแยกสอบมันช่วยดูดซับไอ้คลื่นยักษ์ แต่พอลูกคลื่นอันนี้เคลื่อนเข้าสู่ชายฝั่ง ชายฝั่งเป็น ที่ตื้นนะ นะฮะมันไม่มีความลึกเพราะฉะนั้นคลื่นอันนี้ก็คืออะไรแรง แล้วก็ยิ่งเข้าสู่ที่ตื้นคลื่นมันก็ยิ่งอะไรสูงถึงขนาดว่าเกิดสามชั้นสี่ชั้นห้าชั้นนะไปก็เลยกวาดเอาสิ่งของหรือชีวิตนะมนุษย์เราไปเป็นอันมากนะ อันนี้แหละที่บางคนก็สรุปว่าอันนี้แหละคือกฎแห่งกรรมของมนุษย์ที่จะทำร้ายธรรมชาตินะซึ่งอันนี้มันก็เป็นสิ่งถูกไม่มีอะไรผิดคือพระพุทธเจ้าสอนเรื่องกฎแห่งกรรมเนี่ยถูกมาตรฐานไม่มีอะไรผิด แต่เพียงแต่ว่าเราอยากจะคิดให้มันทะลุกรอบว่าคำว่ากฎแห่งกรรมอย่างเดียวแล้วเราสรุปในทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเราเนี่ย